สวัสดีครับ fcmobile เซิร์ฟเกาหลีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูอีเวนต์ตัวนี้ครับ Rivals Challenge นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับ คู่แข่งร่วมเมืองกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันนะครับ แล้วก็เล่นแล้วก็จะได้รับของรางวัลนะครับ ตัวนี้ก็ เรา อีเวนต์ตัวนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่ 21 นะครับ เดือนนี้นะครับธันวาคมครับถึงเดือนหน้านะครับก็คือ2024 นะครับในวันที่ 24 เดือน 1 นั่นเองนะครับก็สิ้นสุดในเวลาเที่ยงคืนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเล่นกันยังไงนะครับผมก็คือมาดูนี้ครับก็คือ ในสัปดาห์ที่1นะครับก็คือจะเป็นคู่แข่งร่วมเมืองกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น เรอัลมาดริดกับแอตเลติโกมาดริดนะครับเพียงเลือกทีมที่คิดว่าจะชนะนะครับผมก็คือจะเริ่มตั้งแต่ให้เลือกนะครับก็คือวันที่ 21 ถึงวันสุดท้ายวันที่ 27 นะครับเดือนธันวานะครับผมก็คือทำการเลือกให้เรียบร้อยนะครับว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะนะครับผมอันนี้คือเป็นคู่แข่งร่วมเมืองกันนะครับผมแล้วก็ทั้งหมดนะครับมันจะมีทั้งหมด 5 สัปดาห์ 5 คู่ด้วยกันนะครับผมอันนี้เป็นคู่แรกนะครับคู่ที่ 1 นั่นเองนะครับผมส่วน ของรางวัลนะครับสำหรับเลือกถูกต้องนะครับ มาดูด้านขวานี้ครับผม ก็คือว่า ของรางวัล ตรงตารางนี้ครับรางวัล ของทีมเชียร์นะครับ ก็อันดับแรกเราก็จะได้ก่อนเลยครับ เป็นตั๋วรางวัลของEA คูณ10นะครับผมแล้วก็เป็นโลโก้ Revo นะครับ ตรงนี้ก็จะไปให้มานะครับผมแล้วก็ ส่วน ด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือครับมาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ของรางวัลนะครับผมก็คือจะเป็นเปิดให้เล่นทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกันนะครับ คือทำการเล่นให้ครบ 5 ครั้งนะครับ เป็นVSA นะครับ S แล้วก็ Head to Head นะครับ หรือจะเป็นโหมด Manager ก็ได้ครับ เล่นให้ครบ 5 ครั้งนะครับ แล้วก็มารับของรางวัลส่วนนี้นะครับผม แล้วก็มาดูด้านขวามือครับ อันนี้จะเป็นผลรางวัลของที่ทายไว้นะครับ ผมก็คือว่าด้านซ้ายนะครับจะเป็นผู้ชนะนะครับ ชนะเสมอแล้วก็แพ้นะครับ รางวัลของผลการทายถูกนะครับของผู้ชนะนะครับ ตรงนี้ก็จะมีผู้เล่นนะครับของ Revo นะครับ ก็คือว่าจะทั้งหมด 115 ถึง 126 นะครับ แล้วก็เงินรางวัลเขียวนะครับ ตัวนี้จะเป็น 1,000 ล้านนะครับ แล้วก็ส่วนเสมอนะครับ ตรงเป็นตัวกลางนะครับสำหรับทายว่า ผลออกมาเป็นเสมอนะครับ ตรงนี้ก็จะของรางวัลก็ลดลงมานิดนึงนะครับ ผมก็จะเป็น ผู้เล่นนะครับ 114 ถึง 126 นะครับ OVR นะครับผม แล้วก็เงิน TP นะครับ เงิน TP ก็จะอยู่ที่ 60 ล้านนะครับถึง 1,000 ล้านนะครับ ผมก็จะลดหลั่งลงมานะครับ แล้วก็ส่วนด้านขวามือสุดนะครับ คือผลออกมาแพ้นะครับ ตัวนี้ก็ของรางวัลก็จะเป็น สำหรับผู้เล่น OVR 113 ถึง 126 นะครับ แล้วก็เงินรางวัล TP นะครับ ก็จะลดลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ 10 40 ล้านนะครับ ถึง 1,000 ล้านนะครับ อันนี้เป็นการสุ่มนะครับ เงินรางวัลออกมานะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นของรางวัลสำหรับการทายผลนะครับ ก็คือชนะเสมอแพ้นะครับ ที่ทายออกมา ทีมที่เราจะเลือกนะครับผม ส่วน สัปดาห์ที่ 2 ครับมาดูครับ สัปดาห์ที่2นะครับ ก็จะเปิดให้เลือกนะครับวันที่ 28 นะครับเดือน 12 นะครับแล้วก็ถึงวันที่3นะครับเดือน 1 เดือนมกรานะครับตัวนี้จะเปิดให้โหวตนะครับถึงทำการโหวตได้นะครับผมตัวนี้ก็ อันนี้จะเป็นคู่ที่2นะครับผมก็ของรางวัลก็จะยังคงเหมือนเดิมนะครับผมตรงนี้แอดขอข้ามไปเลยนะครับ ส่วนคู่ที่3นะครับมาดูครับคู่ที่3คู่ที่3ก็จะเป็นดาร์บี้แมตช์ของกรุงลอนดอนนะครับผมก็คือท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับตรงนี้ก็จะเปิดให้เลือกนะครับวันที่4นะครับเดือน1นะครับก็คือของเดือนหน้านั่นเองนะครับถึงวันที่10เดือน1นั่นเองนะครับตรงนี้ก็อย่าลืมเข้ามาเลือกตามวันเวลานะครับผมแล้วก็ของรางวัลก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ส่วนคู่ที่4นะครับก็จะเป็นโบคาจูเนียร์นะครับกับริเวอร์เพลทนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคู่ปรับร่วมเมืองกันนะครับก็จะเปิดให้เลือกนะครับวันที่11นะครับผมเดือนมกราเดือนหน้านะครับถึงวันที่17นะครับตรงนี้ก็มาเลือกกันนะครับทีมที่คิดว่าจะชนะนะครับผม แล้วก็ของรางวัลก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับผมเรามาดูคู่สุดท้ายครับ คู่ที่5นะครับก็คือจะเป็น ริยาดดาร์บี้นะครับก็คือว่าจะเป็นทีมอัลดีลานะครับก็กับอัลนาเซอร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นทีมคู่ปรับร่วมเมืองกัน2ทีมนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นคู่ที่5คู่สุดท้ายนะครับส่วนของรางวัลด้านขวานะครับก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ก็ ยังไงก็ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็อย่าลืมมาเลือกทีมนะครับที่คิดว่าจะชนะแล้วก็มารับของรางวัลนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ตัวล่าสุดนะครับยังไงก็ขอให้สนุกกับเกมนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็ขอบคุณครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ